กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางยุโรปและทั่วโลก มื้อนี้คุณแม่แม่ลีสาวอีสานกินแซ่บสิมาชวนพี่ชวนน้องกิน ซาซิมิล็อบสเตอร์ตัวใหญ่ๆบึ้มๆเลยจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็สิมีกุ้ง ซาซิมิกุ้ง กะโตบ่ใหญ่ปานใดกะกลางๆเด้อพี่น้องก็ใหญ่อยู่จ้ะเนื้อหวานๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า แล้วก็มีผักมีน้ำจิ้มซีฟู้ดคือเก่าเลยจ้ะแซ่บๆจ้ะมาแซ่บนำกันเด้อก่อนกินกะขอราธนาพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกดลบันดาลให้เพื่อนๆทุกๆท่านพร้อมครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆเจริญในหน้าที่การงานยิ่งๆขึ้นไปรวยๆเฮงๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนสู้ๆนะคะเดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านไปได้ดีเนาะ Good morning, good afternoon, good evening, my dear friend, everyone, everywhere. Today Marry eat sashimi lobster and shrimp, a lot of vegetable, spicy sauce. So yummy, yummy. Wanna join with me, my dear friend? Thank you for watching my video. Thank you for your comments. Thank you for your support me. Have a nice day. Have a great day. Have a wonderful day. Love you all, my dear friend. Thank you so much. มื้อนี้แม่แมรี่ก็มีเพลงมาฝากพี่น้องสู่ผู้สุคนเด้อจ้ะเด้อ อันนี้แต่งพิเศษแด่คุณหมออาจารย์หมอท่านหนึ่งทางภาคอีสานนะคะเราเป็นอาจารย์นายแพทย์ สอนลูกศิษย์อยู่ในโรงพยาบาลแล้วก็เป็นทั้ง พระเอกหมอลำนำเนาะเพิ่นมีความสามารถหลายด้านเด้อจ้ะเด้อพระเอกหมอลำรูปหล่อแล้วก็ทำอาหารเก่งมากเปิดร้านอาหารก็ได้พี่น้อง <laughs> เก่งเก่งคนอีหยัง <laughs> เป็นพี่โรงเรียนเด้อจ้ะเด้อแต่งให้อายโรงเรียนเนาะค่ะอาจารย์ชื่นชมเด้อค่ะเด้ออาจารย์รุ่นน้องชื่นชม เพลงแอบมักคุณหมอเพลงหมอลำแต่งได้สองมือฝึกลองแล้วลองผิดลองถูกกับกลับขอโทษขออภัยเด้อเดี๋ยวเขียนเนื้อไว้ให้เนาะลองเล่นๆนำกันได้เด้อพี่น้องเด้อจ้ะ เริ่มเลยเนาะ คุณหมอรูปหล่อเจ้ามีแฟนแล้วไปเจ้ามีไผแล้วบ่โสดๆบ่น้อพอรูปหล่อคนดีน้องขอจองได้บ่ไอ้หล่อคักหลายมีผู้หมายแล้วบ่มีแฟนแล้วไปมีไผแล้วบ่ไอ้เก่งสุดานเป็นหมอกะเก่งเป็นฮอดอาจารย์สอนลูกศิษย์คุณหมออยู่ในโรงพยาบาลชื่อเสียงเด่นไกลเป็นฮอดพระเอกหมอลำรูปหล่อๆอยู่บนเวทียามอ้ายขึ้นลำยามใดหัวใจน้องสิวายไอ้หล่อคักหลายเสียงอ้ายก็ดีดีสุดยอดอยู่บนเวทีอ้ายคนดีหล่อคัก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  ถึงฮอดแต่ไหน <laughs> ไอเฮ็ดอาหารกะเก่งลับก้อยใส่ห่างไอเฮ็ดเป็นเบิดไอก้อยไข่มดแดงไอแกงหน่อไม้มีแต่แนวเป็นตาแซ่บแซ่บคัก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 อีหลีคนดีของน้องสาวได้น้อสิมีวาสนาได้อ้ายไปคลองสาวได้น้อสิมีวาสนาได้อ้ายไปคลองตัวอีน้องนี่ติผู้ให้กับผู้ให้ยันอายบ่สนตัวน้องนี่มันคนจนพยอดชายหน้ามนกะสิบ่สนน้องนาง มาคัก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  ลงมากคุณหมอพระเอกหมอลำ มาคักมาคักมาคัก <laughs> มวนๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวฟังที่อัดไว้เนาะอัดเสียงเจ้าของไว้แล้วก็กินไปน้ำเนาะจะได้บ่เสียเวลานะคะ ฟังเพลงเจ้าของนี่แหละ
เอาเพลงแม่แต่งเองนะคะแต่งเองร้องเอง
แต่งเองร้องเองนะคะ
ผู้สุขคนเด้อจ้ะเด้อ
กินไปร้องไปเนาะ
พิเศษแด่คุณหมอพระเอกหมอลำรูปหล่อท่านหนึ่งนะคะชื่อว่าเพลงแอบมักคุณหมอพระเอกหมอลำรูปหล่อเด้อจ้ะ
เอาอย่างก่อนเอากุ้งเนาะเนาะพี่น้องเนาะ
คุณหมอรูปหล่อเจ้ามีแฟนแล้วไปเจ้ามีไผแล้วบ่โสดบ่นอพอรูปหล่อคนดี
น้องเขาจองได้บ่ไอ้หลอกคักหลายมีมาไม้แล้วบอกมีแฟนแล้วไปมีไผแล้วบ่โสดๆนะบ่
เป็นหมอกะเก่งเป็นฮอดอาจารย์สนุกศิษย์อยู่ในโรงพยาบาลชื่อเสียงเด่นไกลเป็นฮอดพระเอกหมอลำรูปหล่อๆอยู่บนเวทียามไอขึ้นลำยามใดหัวใจน้องสิวายไอหล่อคักหลายเสียงไงก็ดีดีสุดยอดอยู่บนเวทีไอคนดีหล่อคัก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 น้องลงมา
lobster
หมอพระเอกหมอลำ
ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้องจ๋านี่
อีสานกะเก่งรับก้อยซอยหางไอเฮ็ดเป็นเบิดไอก้อยไข่มดแดงไอแกงหน่อไม้มีแต่ในเฮาเป็น
ผักด้วย
แซ่บแซ่บคัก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 อีหลีคนดีของน้องสาวใดน้อสิมีวาสนา
ได้อายไปคลองสาวได้น้อสิมีวาสนาได้อายไปคลองตัวอีน้องนี่ติผู้ให้กับผู้ให้ยันอายบ่สน
น้องให้มัน
คนจนพอยอดชายหน้ามน กสิบ่สนน้องนางมักคัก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 
มักคักหลงมัก
คุณหมอพระเอกหมอลำ
มักคักมักคักมักคัก
lobster เด้อพี่น้อง
คุณหมอ
เนื้อหวานๆเลย
เจ้ามีแฟนเราไปเจ้ามีไผเราบอกโสดบ่นอพอรูปหล่อคนดี
แซ่บหลาย
น้องขอจองได้บ่ไอ้หล่อคักหลายมีผู้หมายละบอกมีแฟนเราไปมีไผเราบอกไอ้เก่งสุดานเป็นหมอกะเก่งเป็นฮอดอาจารย์สอนลูกศิษย์คุณหมออยู่ในโรงพยาบาลชื่อเสียงเด่นไกลเป็นฮอดพระเอก
มาเด้อจ้าเด้อกิน lobster ยักษ์น้ำกัน เนื้อหวานหวานนี่พี่น้อง
ลำยำใดหัวใจน้อง
สิวายไอ้หล่อคักหลายเสียงไอ้ายก็ดีดี
สุดยอดอยู่บนเวที
ไอ้คนดีหล่อคัก ล็อกคักล็อกคักล็อกคัก
น้องลงมาคุณหมอพระเอกหมอลำ
ครับ
ไอเฮ็ดอาหารอีสานกะเก่งแล้วก้อยใส่หางไอเฮ็ดเป็นเบิดไอก้อยไข่มดแดงไอแกงหน่อไม้มีแต่แนวเป็นตาแซ่บแซ่บคัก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 อีหลีคนดีของน้อง สาวได้น้อสิมีวาสนาได้อ้ายไปคลอง
สาวได้น้อสิมีวาสนาได้อ้ายไปคลอง ตัวอีน้องนี่ติ ผู้ให้กับผู้ให้ยันอายบ่สน วาสนาบ่น้อตัวน้องมันจน ยอดชายหน้ามนกะสิบ่สนน้องนาง
มาคัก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  มักคุณหมอพระเอกหมอลำมาคัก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  จบแล้วจ้าขอบพระคุณ
เนื้อหวานมากเลย lobster
กราบขอบพระคุณอยังสูงนะคะ สวัสดีค่ะ
กินไปฟังเพลงเจ้าของ
สวัสดีจ้า
ร้องเองแต่งเองเด้อพี่น้องเด้อ
จ้าเด้อ จะเอาเพลงแม่แต่งเองนะคะ
แต่งเองร้องเอง
มาฝากเพื่อนๆสุขผู้ทุกคน
แอบมักคุณหมอ
อันนี้ฝากพิเศษ
รูปหล่อ
หมอพระเอกหมอลำรูปหล่อท่านหนึ่งนะคะ
แท่นสาวๆเด้อ สาวเป็นรอยแอบมักแล้ว
เชิญฟังได้แล้วจ้า
อื้อหือ
คุณหมอรูปหล่อเจ้ามีแฟนแล้วไปเจ้ามีไผแล้วบ่โสดบนพ่อพระรูปหล่อคนดี
ครับ
พ่อจองได้บ่ไอ้หล่อคักหลายมีผู้หมายแล้วบ่มีแฟนแล้วไปมีไผแล้วบ่ไอ้เก่ง
ทุด้านเป็นหมอกะเก่ง เป็นฮอดอาจารย์สอนลูกศิษย์คุณหมออยู่ในโรงพยาบาลชื่อเสียงเด่นไกล เป็นฮอดพระเอกหมอลำรูปหล่อๆอยู่บนเวทียำอ้ายขึ้นลำยำใดหัวน้องสิวายไอ้หล่อคักหลายเสียงอ้ายก็ดีดี สุดยอดอยู่บนเวทีไอ้คนดีหล่อคัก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 
หล่อคักน้องลงมา
คุณหมอพระเอกหมอล
ไอเฮ็ดอาหารอีสานกะเก่งแล้วก้อยซอยหางไอเฮ็ดเป็นเบิดไอก้อยไข่มด
ำแดงไอ้แกงหน่อไม้มีแต่ในเฮาเป็นตาแซบแซบคัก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 อีหลี
อีหลี
คนดีของน้อง สาวได้น้อสิมีวาสนาได้อ้ายไปคลอง สาวได้น้อสิมีวาสนาได้อ้ายไปคลอง ตัวอีน้องนี่ติ ผู้ให้กับผู้ให้ยันอ้ายบ่สน มันนี่แม่งคนจน พอยอดชายหน้ามนกสิบ่สนน้องนาง
มาคัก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 
มาได้อจ้าเด้อกินกุ้งน้ำกันล็อบสเตอร์หวาน
หมอลำมาคักมาคักมาคัก
ๆฟังเพลงไปพร้อม เพลงแต่งเองร้องเอง
หมอหลุบรอเจ้ามีแฟนเราไปเจ้ามีไผเราบอก
มื้อนี้แต่งเพลงจีบคุณหมอ เต้นสาวๆเป็นลอยๆได้อแอบมักแล้ว หล่อคักหล่อแน่เก่งสุด้าน
ไปมีไผเราบอก
โสดๆบ่เนาะ
เป็นหมอกะเก่งเป็นฮอด
อาจารย์สอนลูกศิษย์คุณหมออยู่ในโรงพยาบาลชื่อเสียงเด่นไกล เป็นฮอดพระเอกหมอลำรูปหล่อๆอยู่บนเวที ลำยำใดหัวใจน้องสิวายไอ้หล่อคักหลายเสียงอายก็ดีดี
สุดยอดอยู่บนเวทีคนดีรอคัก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  น้องลงมาคุณหมอพระเอก
lobster
ไอเฮ็ดอาหารอีสาน
นี่หัวมันพี่น้องแหละกับหางมัน
ก้อยใส่หาง
เฮ็ดเป็นเบิดไอ้ก้อยไข่มดแดง ไอ้แกงหน่อไม้มีแต่แนวเป็นตาแซบแซบคัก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 อีหลีคนดีของน้องสาวได้น้อสิมีวาสนาได้อ้ายไปคลองสาวได้น้อสิมีวาสนาได้อ้ายไปคลอง ตัวอีน้องนี่ติผู้ให้กับผู้ให้ยันอายบ่สน มีวาสนาบ่น้อตัวน้องมันจน พอยอดชายหน้ามนกะสิบ่สนน้องนางมาคัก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 
หลงมัก
คุณหมอพระเอกหมอล
มาคักมาคักมาคัก
ำ lobster ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้องจ้ะจิ้มน้ำจิ้ม
จบแล้วจ้า
ซีฟู้ดแซ่บๆ
ขอบคุณหลายๆจ้าเด้อกราบขอบพระคุณ
อื้อหือ
สวัสดีค่ะ
เนื้อเพิ่นหวานอีหลีพี่น้องกินผักความ
สวัสดีจ้าเมื่อนี้แม่แม่ลีสาวอีสานเด้อจ้าเด้อ จะเอาเพลงแม่แต่งเองนะคะ แต่งเองร้องเองมาฝากเพื่อนๆสุขุม
กิน lobster ฟังเพลงเจ้าของไปพร้อม
อันนี้ฝากพิเศษแด่
จังบ่มีลิขสิทธิ์
หมอลำรูปหล่อท่านหนึ่งนะคะ
แต่งเองร้องเอง
แอบมักคุณหมอพระเอกหมอลำรูปหล่อเด้อจ้าเด้อ เชิญฟังได้แล้วจ้า
อื้อหือ
คุณหมอรูปหล่อ
ท่านมีแฟนเลยไปมีไผหรอบอ
โสดบ่นอพอรูปหล่อคนดี
lobster
จองได้บ่ไอ้หล่อคักหลายมีผู้มา
ไม้แล้วบอมีแฟนแล้วไปมีไผแล้วบอสุดๆหมอกะเก่ง
สุดานเป็นหมอ
เป็นฮอดอาจารย์สอนลูกศิษย์คุณหมออยู่ในโรงพยาบาลชื่อเสียงเด่นไกล เป็นฮอดพระเอกหมอลำรูปหล่อๆอยู่บนเวทียามไอขึ้นลำยามใดหัวใจน้องสิวาย ไอ้หล่อคักหลายเสียงอายก็ดีดี สุดยอดอยู่บนเวทีไอคนดีหล่อคัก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 
หล่อคักลองลงมาคุณหมอพระเอกหมอลำไอเฮ็ดอาหารอีสานกะเก่งแล้วก้อย
ใส่หางไอ้เห็นเป็นเบิด
ไอ้ก้อยไข่มดแดง ไอ้แกงหน่อไม้ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บแซ่บคัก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 อีหลีคนดีของน้องสาวใดน้อสิมีวาสนาได้อ้ายไปครอง
lobster ยักษ์
สาวใดน้อ
เนื้อหวานๆเลยจ้ะ
วาสนาได้อ้ายไปครอง ตัวอีน้องนี่ติผู้ให้กับผู้ให้อย่าได้บ่สน น้องนี่มันคนจน ยอดชายหน้ามนต์เป็นสิบ่สนน้องนางมาคัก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 หลงมากคุณหมอพระเอกหมอลำมาคัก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  คุณหมอรูปหล่อเจ้ามีแฟนเราไปเจ้ามีไผเราบ่โสด
บ่นอพอรูปหล่อคนดี
น้องขอจ
จองได้บ่ไอ้หล่อคักหลายเสียงอ้ายก็ดีดี
มีแฟนเราไปมีไผเราบอกไอ้เก่งสุดานเป็นหมอกะเก่งเป็นฮอดอาจารย์สอนลูกศิษย์คุณหมออยู่ในโรงพยาบาลชื่อเสียงเด่นไกลเป็นฮอดพระเอกหมอลำรูปหล่อๆอยู่บนเวทียามไม่ขึ้นลำยามใดหัวใจน้องสีวายไอ้หล่อคักหลายเสียงอายก็ดี
สุดยอดอยู่บนเวทีไอ้คนดีหล่อคัก
หล่อคักหล่อคักหล่อคักน้องลงมาคุณหมอพระเอกหมอลำไอเฮ็ดอาหารอีสานกะเก่งรับก้อยใส่หางไอเฮ็ดเป็นเบิดไอก้อยไข่มดแดงไอแกงหน่อไม้มีแต่แล้วเป็นตาแซ่บแซ่บคัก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 อีหลีคนดีของน้อง
สาวได้น้อสิมีวาสนาได้อ้ายไปคลอง สาวได้น้อสิมีวาสนาได้อ้ายไปคลอง ตัวอีน้องนี่ติผู้ให้กับผู้ให้ยันอายบ่สนน้องมีวาสนาบ่น้อตัวน้องมันจน ยอดชายหน้ามนกะสิบ่สนน้องนางมักคักมักคักมักคัก
มักคักหลงมักคุณหมอ
พระเอกหมอลำ
มักคัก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 จบแล้วจ้าขอบพระคุณหลายๆ
กินกุ้งแซ่บๆน้ำกันพี่น้องจ๋าฟังเพลงไปพร้อม
นะคะ สวัสดีค่ะ
เนื้อหวานขนาดเลย
สวัสดีจ้ามื้อนี้แม่ลีสาวอีสานเด้อจ้าเด้อจะเอาเพลงอย่างแม่แต่งเองนะคะ แต่งเองร้องเองมาฝากเพื่อนๆทุกคนผู้ทุกคนเด้อจ้าเด้ออันนี้ฝากพิเศษแด่คุณหมอพระเอกหมอลำรูปหล่อท่าน
หมวกงามป่ะจ้ามื้อนี้ จุดสวยป่ะ
แอบมักคุณหมอ
เพลงม่วนป่ะจ้า
รูปหล่อเด้อจ้าเด้อ
แต่งเองร้องเอง
เชิญฟังได้แล้วจ้า
แต่งแท่นสาวๆไปลอยๆคนแอบมักอาจารย์หมอ
เราไปเจ้ามีไผเราบ่โสดก่อนฮอพระรูปหล่อคนดีน้องขอจองได้
ได้บ่ไอ้หล่อคักหลายเสียงอ้ายก็ดีดี
มีแฟน
เราไปมีไผเราบ่
ไอ้เก่ง
สุดานเป็นหมอกะเก่ง เป็นฮอดอาจารย์สอนลูกศิษย์คุณหมออยู่ในโรงพยาบาลชื่อเสียงเด่นไกล เป็นฮอดพระเอกหมอลำรูปหล่อๆอยู่บนเวทียามไอขึ้นลำยำใดหัวใจน้องสิวายไอ้หล่อคักหลายเสียงอ้ายก็ดีดี สุดยอดอยู่บนเวทีไอ้คนดีหล่อคัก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 
หล่อคักน้องลงมักคุณหมอพระเอกหมอลำไอเฮ็ดอาหารอีสานกะเก่งรับก้อยซอยหางไอเฮ็ดเป็นบาดไอก้อยไข่มดแดงไอแกงหน่อไม้มีแต่ในห้องเป็นตาแซ่บแซ่บคัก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 
สุดยอด
อีหลีคนดีของน้อง
lobster กับกุ้งเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย กุ้งสะดุ้งเอาไปลวกนิดนึง
ไปคลองสาวได้น้อสิมีวาสนาได้อ้ายไปคลอง
ครับ
ตัวอีน้องนี่ติผู้ให้กับผู้ให้ยันอายบ่สน น้องนี่มันคนจน
อืม
พยอดชายหน้ามนต์คือสิบ่สนน้องนางมาคัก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 หลงมักคุณหมอพระเอกหมอลำมาคัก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  คุณหมอหลุบรอเจ้ามีแฟนเราไปเจ้ามีไผเราบอกโสดบ่นอเพราะรูปหล่อคนดี
น้องก็จองได้บ่ไอ้หลอคักหลายมีผู้หมายแล้วบ่มีแฟนแล้วไปมีไผแล้วบ่
ไอ้เก่ง
ทุดานเป็นหมอกะเก่ง
เป็นฮอดอาจารย์สอนลูกศิษย์คุณหมออยู่ในโรงพยาบาลชื่อเสียงเด่นไกลเป็นฮอดพระเอกหมอลำรูปหล่อๆอยู่บนเวทียามใบขึ้นลำยามใดหัวใจน้องสีวายไอ้หล่อคักหลายเสียงอายก็ดีสุดยอดอยู่บนเวทีไอ้คนดีหล่อคัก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 น้องลงมักคุณหมอพระเอกหมอลำไอเฮ็ดอาหารอีสานกะเก่งแล้วก้อยซอยหางไอเฮ็ดเป็นเบิดไอ้ก้อยไข่มดแดง
ไอ้แกงหน่อไม้มีแต่แนวเป็นตะแซ่บแซ่บคักแซ่บคักแซ่บคัก
แซ่บคักอีหลีคนดีของน้อง สาวได้น้อสิมีวาสนาได้อ้ายไปคลอง
สาวได้น้อสิมีวาสนาได้อ้ายไปคลอง ตัวอีน้องนี่ติ ผู้ให้กับผู้ให้ยันอายบ่สน
น้องสิมีวาสนาบ่น้อตัวน้องมาจน
แซ่บกุ้ง
พยอดชายหน้ามนต์คือสิบ่สนน้องนางมาคัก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 หลงมักคุณหมอพระเอกหมอลำมาคัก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  จบแล้วจ้า ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อกราบขอบพระคุณอยังสูงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
จุกละ
แม่ลีสาวอีสานเด้อจ้าเด้อจะเอาเพลงอย่างแม่แต่งเองนะคะ แต่งเองร้องเองมาฝากเพื่อนๆสุขุมผู้สุขคนเด้อจ้าเด้อ อันนี้ฝากพิเศษแด่คุณหมอพระเอกหมอลำรูปหล่อท่านหนึ่งนะคะชื่อว่าเพลงแอบมักคุณหมอพระเอกหมอลำรูปหล่อเด้อจ้าเด้อ เชิญฟังได้แล้วจ้า
ฟังเพลงเนาะก่อนสิ
คุณหมอรูปหล่อเจ้ามีแฟน
ไป แล้วไปเจ้ามีไผแล้วบ่โสดๆบ่น้อเพราะรูปหล่อคนดี น้องขอจองได้บ่
ไอ้หล่อ
คักหลายมีผู้หมายแล้วบ่มีแฟนแล้วไปมีไผแล้วบ่
ไอ้เก่ง
สุดานเป็นหมอกะเก่ง เป็นฮอดอาจารย์สอนลูกศิษย์คุณหมออยู่ในโรงพยาบาลชื่อเสียงเด่นไกล เป็นฮอดพระเอกหมอลำรูปหล่อๆอยู่บนเวทียามไอขึ้นลำยามใดหัวใจน้องสิวาย ไอ้หล่อคักหลายเสียงไอ้ก็ดีดี สุดยอดเดี๋ยวบนเวทีไอ้คนดีหล่อคัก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 
น้องลงมักคุณหมอพระเอกหมอลำไอเฮ็ดอา
หารอีสานกะเก่งรับก้อยซอยห่างไอเห็นเป็นเบิด
ไอ้ก้อย
ไข่มดแดง ไอ้แกงหน่อไม้ มีแต่แนวเป็นตาแซ่บแซ่บคักแซ่บคักแซ่บคัก
แซ่บคัก
แซ่บคักอีหลี คนดีของน้อง สาวได้น้อสิมีวาสนาได้อ้ายไปคลอง สาวได้น้อสิมีวาสนาได้อ้ายไปคลอง ตัวอีน้องนี่ติ ผู้ให้กับผู้ให้ยันอายบ่สน สิมีวาสนาบ่น้อตัวน้องมันจนพยอดชายหน้ามนกะสิบ่สนน้องนาง มักคัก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  ลงมาคุณหมอพระเอกหมอลำ
มักคักมักคัก คุณหมอรูปหล่อ
จนมีแฟนแล้วไปจนไฟแล้วบ่
โสด
บ่นอพ่อรูปหล่อคนดี
น้องขอ
จองได้บ่
ไอ้รอ
คักหลายมีผู้หมายแล้วบ่มีแฟนแล้วไปมีไผแล้วบ่
ไอ้เก่ง
ทุดานเป็นหมอกะเก่ง
เป็น
ฮอดอาจารย์สอนลูกศิษย์คุณหมออยู่ในโรงพยาบาลชื่อเสียงเด่นไกล เป็นฮอดพระเอกหมอลำรูปหล่อๆอยู่บนเวทียามอายขึ้นลำยามใดหัวใจน้องสิวายไอ้หล่อคักหลายเสียงอายก็ดีดียอดบนเวทีไอ้คนดีหล่อคัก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 
น้อง
น้องมักคุณหมอพระเอกหมอลำ
ไอเฮ็ด
อาหารอีสานกะเก่งรับก้อยใส่หาง ไอเห็นเป็นเบิดไอก้อยไข่มดแดง ไอแกงหน่อไม้มีแต่แนวเป็นตาแซบแซบคัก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 สิมีคนดีของน้อง สาวได้น้อสิมีวาสนาได้อ้ายไปคลอง สาวได้น้อสิมีวาสนาได้อ้ายไปคลอง ตัวอีน้องนี่ติ ผู้ให้กับผู้ให้ยันอายบ่สน
น้องสิมี
มีวาสนาบ่น้อตัวน้องมันจน พอยอดชายหน้ามนกะสิบ่สนน้องนางมาคัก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 
ลงมา
คุณหมอพระเอกหมอลำ คักมาคักมาคักมาคัก
จบแล้วจ้า ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อ
มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กินไปฟังเพลงเจ้าของแต่งไปเด้อพี่น้องเด้อ lobster เนื้อหวานแซ่บหลายๆพี่น้องจ้าแล้วก็มีกุ้งนำกุ้งสะดุ้งเอาไปลวกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แซ่บคักเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้จังใดผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษเข้าไปอย่างสูงเด้อรวยๆเฮงๆเด้อพี่น้องเด้อสู้ๆเด้อจ้าเด้ออันเพลงแม่แต่งเองนะคะ อันแอบมักคุณหมอพระเอกหมอลำรูปหล่อ แทนสาวๆเป็นลอยๆคนได้แอบมักแล้ว <laughs> อาจารย์ <laughs> น้องนุ่งฝากเพลงให้อาจารย์ <laughs> ม่วนบ่อาจารย์ <laughs> จังใดก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อจ้าเด้อเราเก่งอีหลีดิเป็นฮอดอาจารย์สอนนักศึกษาแพทย์ในโรงพยาบาลเป็นฮอดพระเอกหมอลำ งานใดเราก็ขึ้นไปเป็นพระเอกตลอด <laughs> เก่งสุดานเฮ็ดอาหารก็เก่งเด้อพี่น้องเด้ออาจารย์หมอทางภาคอีสาน แถวบุรีรัมย์พุ่นละ <laughs> บ้านเรา <laughs> อุ้ยหล่อคักแล้วเนี่ย <laughs> ผู้สาวหลายเนาะจ้าเนาะ <laughs> จ้ามื้อนี้ก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเด้อพี่น้องเด้อ Thank you, my dear friend. Thank you for watching my video. Thank you for your comments. Thank you for your support me. Have a nice day. Have a great day. Have a wonderful day. Love you all, my dear friend. Thank you so much. เจอกันคลิปหน้านะคะ รักนะคะทุกคน สวัสดีจ้า ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเด้อ ติชมย่องให้แน่ <laughs> ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า